เรียกบอกว่างานเยอะนี่เยอะขนาดไหนคะ
ก็ทุกวันเลยครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้คิวยาวไปถึงไหนสมมติพี่อยากจะได้แบบ
เออ
คณะหนูไปเล่นที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้มีคิวการแสดงไปถึงปี 70 แล้วครับ
ปี70นะพี่ฉอดคะ
เดี๋ยวนะ ปีนี้ปีอะไรเอาใหม่สิ
ปี 67 ค่ะ
67 นะครับ
พี่ยังไม่รู้เลยว่า70พี่จะตายหรือยัง
เพราะเป็นเรื่องของอนาคตมากโอ้โห
เขาจองมาถึง70 แล้วเหรอ
คิวแบบว่าคิวแน่นขนาดนั้นเลย
ครับ
เหรอเขาจองเขายังไงเหรออย่างเช่นแบบว่าจองไป
ก็จองล่วงหน้าไป
ที่เล่นที่นี่วันนี้เขาระวางมัดจำแล้วอย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับที่แบบทำมาจำไว้ล่วงหน้าแล้วครับเพราะว่าบางที่อะครับก็เขาจะจองล่วงหน้าเลย2ปี3ปีเลยครับเพราะโดยส่วนมากจะเป็นงานประจำปีครับ
อ๋อ อ๋อเป็น
อย่างเช่น
อ๋อ
ประจำป
แบบว่าแบงค์มาแสีดงปีนี้แล้วปุ๊บเขาก็จะวางมัดจำปีใช่ครับล่วงหน้าเลย
จอง 3 ปีล่วงหน้าอะไรเงี้ย แต่ไหนๆก็มาแล้วเอาจริง
อ๋อ สักท่อน
สักนิดได้ไหม
ได้ครับ
อยากฟังเสียง
อะเตรียมอะไรแล้วนะจ๊ะ
<laughs> เดี๋ยวอะไรนะ
พร้อมมาก
เขาก็อยากได้แค่มาลัยนะสิ
กล้องติดแบงค์ด้วย
วันนี้ศรรามได้มา ขอกราบนายนา ทุกท่าน วันนี้เรามาพบกัน ท่านอย่าพึ่งหัน หน้าเห ขอฝากชื่อศรรามไว้ด้วยนะครับ ไว้กับรายการ Club Friday
เดี๋ยวนะ
นี่ไอ้พวกคำคล้องจองทั้งหลายที่มันแบบมันสัมผัสนอกสัมผัสในมันใช่ไปหมดนะในระหว่างร้องไปก็คิดไปอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ใช่ครับ <laughs> เพิ่งคิดเมื่อกี้นี้ครับ
อ๋อเหรอเขาทำได้เหมือนพูดเลยเนาะ
ครับ ครับ
อ๋อเห็นไหมว่าคำคมของพี่มันเบาไปเลย คือถ้าเจออย่างนี้ปั๊บนึงสดนะวินาทีจริงๆอย่างเงี้ย
นอกจากเขาคมแล้วเขายังใส่เอื้อนทำนองสนอได้อีกนี่เขายังไม่ลำนะพี่อ้อย
เออ ใช่ใช่
พี่ต้องพัฒนาแล้วล่ะ
หรือว่าคำคมต้องมีลูกเอื้อนด้วยนะ
นั่นน่ะสิ
เอาต้องมีลูกเอิญน่ากลัวตรงนี้แหละ
อีกหน่อยเรามีวิธี present ใหม่
ใช่ค่ะ
เรื่องคำคม
แต่ทุกที่เวลาที่ไปเล่นปั๊บหนึ่งเขาจะขอแบบว่า request ขอเป็นสาบซ่อนรัก
ครับ
ทำไมเรื่องนี้มันดังเพราะว่าอะไร
เหรอคะ อ่า
คือมันเป็นเรื่องที่มันสนุกทั้งเรื่องครับเป็นเรื่องที่แบบไม่มีช่วงไหนเลยที่เครียดหรือดราม่า
ค่ะ อ๋อ
ใช่ครับแล้วก็นักแสดงทุกคนนะครับก็โดดเด่นกันหมดทุกคนเลย
อืม
รวมไปถึง
ค่ะ
ตลกครับทีมตลกแก๊งพานทอง
อ่
อ
นะครับื
า
ม
ก็จะมีหมดเลยทั้ง พี่เต๋าพี่บาสเบลนะครับแล้วรวมถึงแบงค์ด้วยตัวพระเอกที่เราจะแบบว่าไปหาพานทองเป็นเดอะแก๊งนะครับที่แบบว่าทุกคนจะช่วยกันหามุกตลกมาเสริมมาอำมาแกล้งกันครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะ
ตลอดทั้งเรื่องเลยคนก็เลยชื่นชอบรวมไปถึง
แล้ว แล้วมันเริ่มมายังไงคะไอ้สาบซ่อนรักที่ว่านี้เนี่ย
หลายปีมากๆเลยครับเรื่องนี้มีแสดงมาตั้งแต่แบงค์ยังเด็กๆอยู่เลยครับเราก็แสดงมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับแล้วก็
ค่ะ
มีนักแสดงที่มาแสดงแล้วก็ที่เลิกแสดงไปแล้วก็มี
อ๋อ
นะครับจนวันหนึ่งนำเรื่องนี้กลับมาแสดงใหม่
อ๋อก็จะเป็นเรื่องเก่าที่มันเหมือนคล้ายๆละครที่แบบเอามา
ใช่ครับ
แบบรีเมคเงี้ยเหรอ
รีเมคอะไรอย่างเงี้ย
มา
ฮะเหมือนทำใหม่เงี้ยเหรอ
ก็แสดงกันมาเรื่อยๆตามเจนต่าง
เอา ครับ นักแสดงแล้วก็มีหมุนเวียนเข้ามาครับแล้วก็
อืม
เลิกแสดงไปไปทำอาชีพทำงานประจำอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีนักแสดงใหม่เข้ามา
ๆ